ความนุ่มเหมือนกับหลีใช่ไหมครับ เอ่อ ราคาลูกพวกนี้จะพันพัน up อยู่แล้วครับ
ครับผม ตอนนี้เหลือ
พัน up อยู่แล้วพี่แท็กตัวเนี้ย เออ
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับ
แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่า ในในไลฟ์ของพี่แท็กได้เท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบเก้าบาทครับ
แค่ไส้อย่างเดียวนะพี่
โอ้โห
แค่ไส้อย่างเดียวนะครับ
ไส้อย่างเดียวคือที่แท็ก
ใช่ใช่ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นลูกล่ะครับถ้าเป็นลูกล่ะ
ครับ ถ้าเป็นลูกอ่ะ
ถ้าเป็นลูกสามร้อยสิบเก้าบาท
ถ้าเป็นลูกสามร้อยสิบเก้าบาทครับ
อ๋อ
มันจะมีพันห้าร้อยกรัมสองพันห้าสองพันกรัมแล้วก็สองพันห้าร้อย
โอเค คือ ถ้าใคร ถ้าใครผมไม่ได้ดูตรงไลฟ์เนาะอันนี้ผม phone call เข้ามา ลูกค้าครับในในโปรโมชั่นของแท็กพี่แท็กเนี่ยก็คือถ้าใครเจอหมอนรุ่นเนี้ย ลูกค้าสั่งได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นหมอนเนี่ยที่ เป็นหมอนที่พรีเมียม ที่สุดที่ผมผลิตมาเพราะว่ามันเป็นอันนี้เป็นโรงงานผลิตที่นอนเลยโดยตรงเลยนะครับ
อืม อืม
แล้วตัวนี้เปิดตัวในในราคาไลฟ์พี่แท็กเนี่ยถูกมากเพราะว่าหลังจากเนี้ยก็จะ up ราคาเป็นพันพันมันจะมันอยู่ประมาณพันสองครับพี่แท็ก
ครับ
ตัวเนี้ยมันมันได้สามร้อยบาทถูกถูกมากมันไม่ใช่ใยแบบ ขายนี่ขายตามห้างทั่วไปไม่มีครับตัวเนี้ยมันเป็นแบบพิเศษนะครับซึ่งผมใช้อยู่
อืม
นะครับแล้วก็พนักงานที่ที่อยู่ในโรงงานก็ใช้ใช้กันอยู่ยอมจ่ายแพงนิดนึงครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้พรีเมียมสุดๆนะครับพี่แท็ก
ครับ อืม
นะครับคุณลูกค้าครับถ้าเห็นในไลฟ์นี้นะครับ อันนี้เป็นเสียงของ เจ้าของผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นขึ้นมาเลยนะครับคุณลูกค้าซื้อสั่งได้นะครับผม มันจะช่วยในการลดต้นอ่าเวลาเรารองรับคอ คือหมอนมันสำคัญอะไรใช่ไหมครับพี่แท็ก
ครับ
ถ้าหมอนมันดี ใยที่มันคล้ายๆขนห่านอ่าขนแกะเทียมเนี่ยมันจะทำให้เวลาเราหนุนเนี่ย ระบบในการไหลเวียนของเลือดน่ะรับแรงกดได้ดีแล้วมันถ่ายเทสะดวกมันทำให้เรานอนนอนหลับสนิทไม่ปวดต้นคอไม่ไม่ปวดตรงตรงบ่าไหล่อ่ะช่วงมันจะรับกันพอดี
ครับ
นะครับ แต่ต้องเป็นหมอนใยเกรดดีนะใยพวกประมาณนี้เลยนะที่ที่ที่ออกแบบมาให้แบบนี้นะครับ
อือฮึ
ซึ่งโอเคราคามันอาจจะ สูงไปนิดนะครับแต่ว่า หาซื้อตามห้างก็ไม่เจอแบบนี้นะครับ เพราะว่า เพราะว่าอันนี้ตั้งใจที่จะเอามาเปิดตัวที่ในไลฟ์ของพี่แท็กจริงๆนะครับหมอนในตัวปุ้มปุ้ยนี้นะครับ
ครับ
ลูกค้าครับ ถ้าคุณลูกค้าฟังอยู่ ปกติหมอนพวกเนี้ยผลิตภัณฑ์แบบเนี้ยงานแบบเนี้ย quilting แล้วก็โลโก้แบบเนี้ย
มาแท็กมึงมาขายของแหละ
ราคาอยู่ในห้างเนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งพันแปดร้อยบาท
มึง มาแท็ก
ขายอยู่ขายอยู่ ต่อต่อ ต่อเลยครับต่อเลยลูกค้าต่อ
เอาต่อเลยใช่ไหมครับ
ต่อเลย
กูได้ยินเสียงมึงไหม
ปกติเนี่ยหมอนใบเนี้ยนะครับ
กูก็รับจริงจังอยู่เนี่ย
ลูกละพันกว่าบาทนะครับ
มึงขายของแน่
ตอนนี้เปิดตัวในตัวตัวในไลฟ์ที่แท็กเนี่ยราคาสามร้อยกว่าบาทนะ
ครับ
แล้วก็ถ้าลูกค้าเนี่ยมันมีหนึ่งพันห้าร้อยกรัมนะครับ
ยขายที่ไทยมาก่อน
กรัมนะครับคนที่ชอบนอนหมอนอยู่ระดับกลางๆอยู่ระดับต่ำเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กรัมนะครับกดตก
โอเค
แล้วก็ คนที่ชอบนอนหมอนที่แบบสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะกดไปที่ สองพัน กรัมนะครับ
ครับ
แล้วก็คนที่ชอบนอนหมอนสูงนะครับ กดไปที่ สองพันห้าร้อย กรัมนะครับ
topper เลยเขาสิบนาที
อือฮึ
กรัมเนี่ยก็คือน้ำหนักของตัวใยนะครับใยใยขนแกะเทียมที่เราเอาเข้าไปบรรจุเข้าไปตัวนี้นะครับ
ครับ
ส่วนที่ใครที่แบบซื้อไปแล้วเออแบบ อ่าถ้าถ้ากดไป สองพันห้าร้อย ก่อน ถ้ามันสูงไปเราก็สามารถลวงไส้ไปได้แต่ถ้าเรากดไปที่หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยกรัม เวลาเราจะเติมไส้เราก็ค่อยไปกดสั่งไส้ทีหลังได้อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ
อืมโอเคนะครับนอกนั้นยังมี popper อีก
อ่ามี topper ครับ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว topper มาเลย
อ๋อเปิดไฟนิดนึงพี่
อ่าอ่าอ่า นะนะครับนี่คือการรีวิวที่จริงใจนะครับผมอ่าเอามาปูเลยมาปูปูตรงข้างบนเลย
อ่ะ
อืม อืมเดี๋ยวปูให้แม่กูนอนเลย
ปูปู topper เลยไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไลฟ์แป๊บนึง
โอ้ย
ผมจะไอ ดูในไลฟ์พี่แดกเลยว่าผมพูดยังไงไปบ้าง
อืมนะครับอ่ะ popper มาเลยครับอ่ะยังไงว่ามา
โอ้อันนี้แบบสดๆเลยเนาะ
อืม
สักครู่นะครับพี่
ครับอ่ะปิดไฟให้แม่ด้วยปิดไฟด้วย อ่ะมาเลยครับ
อะไรวะ
เอาเลยใช่ไหม
อ่ะมาเลย
อืม
แม่รับปัง
ขายอะไรวะ
ขาย popper
เดี๋ยวนะครับพี่แจ็คมาแป๊บนึงครับ
อืม
อ๋อตัวนี้นอนอยู่โอเคเจอเจอไลฟ์พี่แล้ว โอเค
แล้วกูหลับอยู่ไหนอะ
ครับพี่แท็กตัวตัว
มาขายก่อนไป
ตัว topper ยางพาราใช่ไหม
ครับครับ
ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ จำหน่ายเยอะมากๆนะครับ
อืมครับ
ในไอ้ตัวเนี้ยมันสามสี่พันชิ้นแล้วเนาะ มันเป็น topper ที่มีราคาสูงเนาะแต่แต่ก็ด้วยความที่เป็นแบบเอาเอาตรงๆนะตัวเนี้ยมันเป็นเราเลือกตัวที่เป็น top ของตัวที่นอนนะครับหมายถึงว่า topper ตัวนี้ดียังไงใช่ไหม
ครับ
topper ตัวเนี้ย มันเป็นวัสดุ ไอตัวบนๆน่ะที่เอาไปวางกับ ที่นอนที่แพงๆอ่ะ ไม่รู้แหละที่นอนทุกตัวต้องมีตัวนี้เอาตรงเอาพูดง่ายๆดีกว่าต้องมี top up ตัวนี้
ครับ
เราอ่ะ เราดึงวัสดุที่ดีที่สุดนะจาก top up ตัวเนี้ยมาทำเป็น topper เพื่ออะไรใช่ไหมครับหนึ่งนะนอนสบายเพราะมันเป็นอ่า topper ที่เป็นยางพารา
ครับ
สองอายุการใช้งานอ่ะเป็นสิบปีเลยพี่แท็กตัวเนี้ย
ครับ
นะครับ สามก็คือมันเป็นที่นอนที่เอาไว้ปู รองเป็นที่นอนก็ได้วางบนพื้นก็ได้เอาไปแคมปิ้งก็ได้ เอาไปทำเป็นแบบนวดสปาก็ได้อันนี้ฟังก์ชันสุดๆเลยอยาก present มากเลยตัวเนี้ย
ครับผม ราคาเท่าไหร่พี่ปกติ
เป็นสินค้าขายดีของทางโรงงานนะ
ปกติราคาเท่าไหร่ครับ
นะครับ ปกติราคา สามพัน กว่าบาทครับ
ครับผมตอนนี้เหลือ
ตอนนี้ flash sale อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง บาทราคาราคาสามครึ่งนะ
โอเคได้ครับ
ครับ
มีสองสีนะ
ตัวนี้ถูกมากนะครับแล้วก็
มีมีสองมีสองสีใช่ไหมครับ
ปกตินะถ้านอกไลฟ์นะพี่แท็กก็ลดแล้วนะเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่ในไลฟ์พี่แท็กเนี่ยคือถูกถูกที่สุดนะครับเท่าที่
ครับ ถูกที่สุดแล้วนะครับ
จัด จัดมานะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทกดได้กดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ
ครับ ครับผมแล้วก็ใช้ได้
ตัวนี้เป็นที่นอนที่เป็นที่นอนอเนกประสงค์มากๆพี่แท็ก
อือฮึ
นะครับ
แล้วก็ แน่นอนว่าใครได้มานอนตรงนี้เสร็จปุ๊บคุณจะหลับสบายเลยถูกต้องไหมครับ
ครับ คือหลับสบายก็คือเอาสมมุติว่า อ่าข้อดีก็คือสมมติว่าเรามีที่นอนเนี่ยที่มันยุบ ใช่ไหมครับหรือว่ามันนิ่มเกินไปเพราะว่า feel ของที่นอนยางพาราเนี่ยออกแบบมาให้เป็นแบบ feel นุ่มแน่นนะครับไม่ได้นุ่มยวบนะแล้วก็ใครที่แบบเฮ้ยอยากซื้อที่นอนใหม่มันที่นอนมันยุบแล้วสามารถ เอา topper เนี่ยซื้อ topper กับร้านเราเนี่ย ในไลฟ์นี้เนี่ยเอาไปวางบนที่นอนเพราะมันจะมีสายรัดมุมสี่ด้านเราก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อที่นอนใหม่ละก็เหมือนได้ที่นอนใหม่ทั้งทั้งหลังนึกออกไหม
ครับ
อ่าก็เหมือนได้ที่นอนใหม่ทั้งหลังเลยนะครับเพราะว่า
อืม
topper ตัวนี้มันเป็นจำวัสดุยางพาราที่มันดึงมาจาก top up ตัวที่นอนที่ดีที่สุดแล้วเอามาแยกชิ้นมาวางขายนะครับ
ครับ
แล้วเราก็ไม่ได้ที่นอนใหม่เป็นหลังเลยสมมติว่าถ้าสปริงเราอ่ะมันยวบไปใช่ไหมครับพี่แท็ก
ครับ
แทนที่เราจะไปซื้อที่นอนหลังใหญ่ๆใช่ไหมราคามันมันเจ็ดแปดพันหรือหมื่นกว่าบาท
อืม
เราอ่ะก็ไม่จำเป็นเราก็ไปซื้อที่นอนอ่า topper เนี่ยเอาไปวางปูเลยนะครับแล้วมันก็จะปรับนะครับปรับความยวบความอันให้มัน
ครับ ครับ
smooth ขึ้นอ่ะ
อืม
นึกออกไหมครับ ตัวนี้มันฟังก์ชันนะครับแต่ถ้าเบื่อนะก็หยิบ topper เอามาวางปูบนพื้นก็ได้เพราะว่ามันมันสามารถม้วนพับเก็บได้ นะครับ
อืม
แต่คนที่นอนชอบ feel แบบแน่นๆเนี่ยเขาจะชอบมากนะครับตัวนี้รีวิวนี้ระดับ
ครับ
อ่าแต่แต่ สี่จุดแปด สี่จุดเก้า เลยทีเดียวครับพี่แท็กตัวนี้
ครับ
นะครับเพื่อนๆนะครับตัวนี้ครับรีวิวก็เยอะนะครับ creator ก็เอ่อ เอาไปสามารถไปปักตะกร้านะครับแล้วก็
เอางี้ผมถามหน่อย
ทำ
คุณมีพรีเซนเตอร์หรือยัง
พรีเซนเตอร์ก็ยังเลยครับ
ผมแนะ
ให้พี่แท็กไง
ผมแนะนำ ผมแนะนำคนนี้ให้ได้นะ คุณแคปไปเลย คุณดูไลฟ์อยู่ใช่ไหม
ใครครับ ใครเอ่ย
คุณดูคุณดูไลฟ์อยู่ใช่ไหม
ครับดูไลฟ์อยู่ครับ
อ่ะคุณแคปคนนี้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ได้เลย
อ๋อ ใช่ใช่ด็อกเตอร์ไหม
ใช่หลับไปแล้ว
<laughs> เล็งไว้อยู่ครับด็อกเตอร์ที่ชัดเจนนะ
อืม แน่ก็บอกแล้วนี่คือการรีวิวที่จริงใจก็คือมีทั้งหมอนเอยมีทั้งรองเอยมันคือหลับจริง
ได้พี่แท็กลองสัมผัสดูสิครับว่าหมอนน่ะที่ผมที่ผมให้พี่แท็กโหลหนุนน่ะ
อืม
พี่แท็กรู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
รู้สึก
เอาเรียวๆเลยนะแบบไม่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 ได้ชงกันนะ
เอาตรงๆนะรู้สึกเหมือน
ก็คือตั้งแต่หนุนหมอนมาน่ะที่หมอนปุ้ยที่ผมเอาไปให้พี่แท็กไอ ไอ รีวิวน่ะ
ที่ผมนอนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
มันพี่แท็กรู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
ที่ผมนอนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเหมือนผม
ใช่เอาแบบไม่โกหกกันนะคือแบบเรียวๆเลย
เหมือนผมเนี่ย
หมอนใยที่ผมทำให้ไปอ่ะมันเป็นยังไงบ้าง
เหมือนผมเนี่ย นอนอยู่ในโรงแรม แล้วหมอนเนี่ยมันเหมือนขนเป็ด feel พานขนเป็ดอะ
อ่า
feel แบบนั้นเลย
ใช่ ใช่
อืม
ใช่ ใช่ คือตัวตัวเนี้ย มันเป็นมันเป็นตัวเปิดตัวเนาะจริงๆว่าจะทำตัวเนี้ยออกมาขายเนี่ยนานแล้วแหละนะครับแต่ว่ามันมีที่นอนรุ่นอื่นที่แบบเยอะ
อืม
แต่ว่าตัวเนี้ยก็เลยแบบถึงเวลาแล้วที่ที่จะออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้แต่ยังไม่มีพรีเซนเตอร์ที่จะพอดีเห็นช่องพี่แท็กพอดีเลยก็ถือโอกาสนะครับให้พี่ๆ สองจุดเก้า อ่า เขาเรียกว่าอะไร สองพัน กว่าคนเนี่ยได้รู้เลยว่าหมอนตัวเนี้ยนะครับเราไม่ได้มาเล่นๆนะ เราอาจจะแพงกว่าท้องตลาดจริงแต่เชื่อเถอะโอ้โหหมอนหมอนตัวนี้อยู่ได้หลายปีนะครับถ้าไปซื้อตามตลาดที่แท็ก
อืม
อยู่ที่ห้างแล้วกันนะ ลูกนึงเนี่ย ประมาณ ร้อยเก้าเก้าเนาะ
อืม
อ่าแบนแบนหนึ่งตึ๊กตึ๊กร้อยเก้าเก้า แต่มันใช้ได้ประมาณสองเดือนที่แท็กเพราะอะไรมันเป็นใยที่แบบธรรมดาแล้วเวลาเราไปซักเครื่องมันจะเป็นเป็นก้อนนึกออกไหม
อืม
แล้วมันแล้วมันไม่สามารถที่จะปรับระดับได้เหมือนหมอนปุ้มปุ้ยตัวนี้
อืม
อืม
โอเคถ้าสมมติว่าอยากอยากจะติดตามช่องพี่เนี่ยใน TikTok ในซื้อที่ไหนครับ
อ๋อแบรนด์เราอ่ะชื่อ U Comfort นะครับพิมพ์ไปเลย U Comfort
อืมโอ
ไม่ใช่มีแต่ topper นะที่นอนแบบที่ตามห้างอะไรเงี้ยแล้วก็มีนะครับ
อืม
แต่ว่าร้านนี้คือเราคัดมาแล้วกันด้วยเพื่อความว่าเราอยากเอาตัวที่ฟังก์ชันแบบใช้ประโยชน์ได้แบบจริงๆแล้วได้แบบราคาจับต้องได้อย่างเงี้ยมาให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในไลฟ์ด้วยนะครับ
โอเค อืม อืม อืมโอเค
ถ้าพิมพ์คำว่า U Comfort นี่จะขึ้นเลยครับ
ได้ครับผมโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่แท็กมากเลยนะครับไม่ไม่ทราบว่าด็อกเตอร์นอนแล้วยังนะได้จะ
ไม่ไม่ไม่ต้องปลุกเขาให้เขานอนไปเขานอนเขาก็ขายได้แล้วคนนี้
ใช่ไหม
อืมโอเคขอบขอบคุณครับ
ขอบคุณอ่าเพื่อนๆนะครับที่สนับสนุนในช่องพี่แท็กด้วยนะครับ
โอเคครับ
อ่าถ้า ดูไลฟ์เราวันนี้นะครับถ้าผลิตภัณฑ์สองตัวเนี่ยที่เอามา present เนี่ยก็ถือว่าคัดมาเป็นอย่างดีนะครับรับประกันว่า ถูกใจแน่นอน แล้วก็ทั้งในเรื่องของราคาแล้วก็คุณภาพนะครับ
โอเค
ความคาดหวังของผมก็คือ อยากให้เป็นที่รู้จักของเป็นแบรนด์จริงๆเป็นที่รู้จักพอสมควรครับพี่แท็ก
โอเคได้ครับ
ในในในด้านของเครื่องนอนที่นอนเนาะแต่ว่าผลิตภัณฑ์ของตัวเนี้ยซึ่งมัน
โอเค
ผมคิดว่ามันราคามันดีด้วยนะครับ แล้วมันก็ทุกคนมันจำเป็นต้องใช้อะครับ มันมันเป็นของที่จำเป็นมากๆเนาะหมอนกับเอ่อที่นอนบางคนเนี่ย ถ้า ไปเลือกซื้อเองอ่ะอาจจะไม่รู้นะครับอาจไปซื้อถูกมาแพงมาก็ผมอันนี้ผมไม่ไม่รู้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ตรง ตรงจุดที่การนอนมากขนาดนั้น แต่ถ้าเป็นสำหรับของยูคอมฟอร์ตที่ผมเลือกมาในไลฟ์ที่แท็กผมเลือกเอาตัวที่ดีที่สุดมามาแล้วนะครับหมอนผมก็เลือกตัวดีมาแล้ว
โอเคครับพี่ ได้ได้ได้
upper ผมก็เลือกราคาแล้วก็ฟังก์ชันที่มันตอบโจทย์ที่ดีที่สุดมาแล้วนะครับ
ได้
ลูกค้าก็ ไม่ต้องลังเลเลยฟังฟัง ทางด้าน ผู้ประกอบการนะ
อ่ะหมดเวลาแล้วครับมามามา
ได้ครับพี่ขอบคุณครับ อ่ะมีใครต่อ
อ่าพี่ ก่อนนอนต้องทาครีมหน่อย อ่ะ
อันนี้คอไหม
อันนี้อันนี้ขายเองครับ
ทุกคน
ผมเหลือแต่สินค้าขาย
ทุกคนก่อนนอนนะทุกคนต้องทาครีมก่อนนะทุกคนนี่นะฮะครีมนะครับผม ปกติราคาเท่าไหร่
แป๊บแป๊บนึงพี่ขอดูที่ ทำไมไม่ใช่ คุณก็ไหว
ไหนเร็วขึ้นตะกร้าเร็วขึ้นโชว์สินค้าแล้ว
วานานี่ไม่ใช่
ทุกคนเดี๋ยวเราให้แม่เนี่ยหลับขายดีกว่านะฮะ
อ่ามาแล้วพี่
จริงๆ เบาๆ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  เบาๆกูไม่ปลุกทาติดทีใครทีมัน เท่าไหร่ปกติราคา
ปกตินะครับราคาผมขอดูราคาแป๊บ
ราคาเท่าไหร่
ปกติราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ปกติราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ตอนนี้สามร้อยเก้าสิบหก
ตอนนี้สามร้อยเก้าสิบหกบาท
พี่ชูสินค้า
นะครับทาครีมนะครับบำรุงผิวนะนี่ร้อยกรัมนะทุกคนซื้อซื้อไปเลย
ใหญ่ใหญ่มากครับพี่ใหญ่มาก พันกรัม
พันกรัมนะทุกคนพันกรัมนะฮะซื้อไปเลยนะครับช่วยแม่นะแม่เหนื่อยแล้วทุกคน